เกี่ยวเข้าหย้า เจ้าเอ้ย สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วคือเก่าพี่น้อง ช่องเอินเช่นเก่าเช่นเคย มาเกี่ยวเข้ามื้อนี้ เกี่ยวไปให้เบิดนะแม่ นี่ จ่งไว้ให้ข่อยบ่ ฝนสิตกได๋ โอ้ย
ฝนสิตก
ไฮ่นี่จะแม่นไฮ่ใหญ่
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเกี่ยวเข้า จะเกี่ยวเข้าหรือเกี่ยวหญ้ามื้อนี้
เกี่ยวหญ้า
ขี่รถไถขึ้นมา
ขึ้นมาเฮ็ดหยังเนาะ
มาเกี่ยวเอาหญ้าบ่
งัวสองโตนึง หัวเฮ้ย โตเกี่ยวเข้าหรือเก็บแมงมัน <laughs> แมงมันมันคืออะไรวะ มาไกลถิ่นมื้อ
ประเทศไทยนี่บ่ได้เกี่ยวเลยเนาะ รถเกี่ยวเนาะ
เอ้า บ้านเฮาก็ยังรถเกี่ยวธนาคารน่ะ รถเกี่ยว จัก แล้วจักรถเกี่ยวไผ มาเกี่ยวเข้าซ่อยน้องอันนี้พี่น้องเอ้ย เข้าอยู่ในเมืองมันเป็นแนวนี้นี่เองเนาะ
เข้าในเมือง
เข้าในเมือง
มีหญ้านำ
มาบ่เบิดนี่ กอหนึ่งนี่
ยังบ่เห็นเลย
ปูทางนั้นนะคนเลย
คนนั้นยังฝนตก
อันนี้ปูมึงไปไสจ้ะ คือเห็นเราถือตอก เราถือตอกไปไส บ่มัดเข้าบ่
มัดเข้านี่ มันไปเฮ็ดงานบ่
นะรถไกลนี่ ไปแต่หญ้ามึง
เอา ยังสอนกันเนี่ย
ย่างไปผู้เดียว สอง สี่ หก เจ็ด คนหลายแหละเราอะ เราบ่อยากเกี่ยวหลาย เราย่านฝน โอ้ยังเป็น เอากระบเบิดนี่เท่านี้ไม่อัน ยังเป็นพวงเป็นพวงอยู่ มื้อนี้ธนาคารมันเปียกบ่นี่เนาะบ่ได้เปียกมันแห้งเลย งูกบบ่มีบ่นี่
กบตัวใหญ่ๆเด้อ
บ่ได้ใส่ติ
มันจะปูเยื่องอยู่นะ
เอาก็บ่เบิด อีพ่อน่ะบ่ให้เรือแม้แต่กกเดียว
พอเกี่ยวสัญญาณนั่นนี่นะ เปิดเปิดเปิด
ก็เลยมาถ่ายยังอยู่ทางหลัง
เอาอย่างหาถ่ายทั้งได้ซะเฮ้ย
เบิ่งเด้อพี่น้อง เข้าในเมืองก็ปลูกหญ้าใส่น้ำ
โอ้ย จากดอกเขาเห็นห้อยเข้ามาในนี่จังได๋สิว่าโอ้ย ห้อยหมาได้นี่ <laughs> บ่จักสักคนบูเข้ามา อันนี้ หญ้ากับข้าวน่ะเตี้ยส่ำกันอันลีเฮ้ย บ่ให้นะยังสูงกว่า ยังว่าน่ะปั่นจักเทื่อแบบนี้ อันนี้เกี่ยวอัน 3 มื้อนะ ก็คือว่าเครื่องท่งอะ เอ้า บดเลยแดดก็ ฝนตกแท้ๆ มื้อแลงนี่นะ ลีตก ตกบ่แฮงดอก อ๋อเธอ คนสูงก็สิทำใจหน่อยนึงยืดเย่งยืดเย่งอยู่ <laughs>
มันก็ ให้ก็คุยยืนเว้าในจังได้นึงเนาะ
เอา เป็นตากล้องกันนะพี่น้อง
แฟนคลับอย่างนี้ตุกเกี่ยวข่าวแล้วเขาสิไปซื้อกล้องให้โตบัดนี้
เดี๋ยวให้
เปลี่ยนกัน
FC เม่นเข้ามาก่อนว่าจะเห็นเขาเกี่ยวเขา เดี๋ยวสิจัดหายเลย
เขาก็ต้องเฮ็ดอยู่แล้ว โอ้ย เดี๋ยวมันงัวบ่นี่เอาใส่ข้างหน้าแล้วให้นั่งข้างหลัง
เอาหรือไหม
ใส่กระสอบเนี่ย
งัวตัวผู้ตัวเดียวนะ
โอ้ยเฮ้ยเห็นว่าก็ขี่ผ่านในเมืองเห็นว่าก็ยังสิแม่สิว่าเติมเงินอยู่
โอ้ยกูแห้งอัง ไพ่ทิพข่าวพนักงานมานะแม่หันแว่นี่อยู่
ไม่ยังเขาบ่ฮู้จักเฮา
เกี่ยวบาดมืออีกเลย
โอ้ยหาพัก
เดี๋ยวเกี่ยวบาดมือ ตัวคือสีสลาดแท้ <laughs> สอง สี่ หก
มันบ่มีหยังมันสิไปไหว้คนนี้อยู่เนาะ
เจ็ด แปดคน ท้องฟ้าก็จะคืมๆหน่อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยฝนกำลังจะมาว่าซั่น
ไปขาดไปพ้นเนาะ
เกี่ยวข้าวใส่ฝน
เกี่ยวข้าวขาคน
วันที่3ก็ยังวันที่3ที่5แต่ขามาก็มาบ่แห้งดอก หักเปียกย้อนอยู่ดอก มื้อแลงนี้ตกตกบ่แห้งดอกคันตกอะ พอแย่ๆอันนั้น ว่าหลายไผบ้านกูยังบ่ทันได้มาอยู่ หาน้ำสิอาบหาน้ำช่วยหน้าก็ยังบ่มีนะ
ไฟกระดับ
แต่เมื่อคืน
อากาศก็ร้อน
นอนก็บ่ได้ แท้กับผ้าเหลื่อมซื่อๆก็ดับไผนะ
น้ำหมอกตกกับไฟกะดับบ้าน
<laughs> บัดในเมืองมันคือบ่ดับ มันก็สายเดียวกัน เมืองสุไซภูทอง
อันนี้ดับกับแป๊บเดียวมันก็มาแล้ว เทื่อเฮิงกะยามเฮิงกะลางเทื่อกะตัดคืนคือกัน
หลักอันนี้อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่นะเฮ้ย หลักสัญญาณนี่
บ่คือบ้านเฮา
แท้ใกล้ๆนึงเขาคือตั้งหลายแท้ หลักสัญญาณนี่นะนี่ อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ นี่ แท้ก็มันทั่วเบิดแถวนี้นะ เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ย เขาสิด่าหัว
บ้านเฮาก็ยังหลักหนึ่ง บ้านเฮาตั้งยังหลักหนึ่ง
ตอนเก็บแมงมัน ตอนที่บอก
ลาเลยพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่